ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 27 เมษายน 2564 ครับ ก็ จะขอแถลงเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 ของศูนย์โควิด -19 จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มาถึงวันนี้นะครับสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดสมุทรสงคราม รอบใหม่นะครับที่มีการระบาด ตั้งแต่ ต้นเดือนเมษายนนะครับมาจนถึงปัจจุบันนะครับ สมุทรสงครามมีผู้ติดเชื้อนะครับจำนวน 30 คนนะครับ ในจำนวน 30 คนนี้ เป็นคนที่ อยู่ใช้ชีวิตอยู่นอกพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับเช่น กรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับจำนวน 9 ราย แล้วก็ 21 ราย เป็นผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามของเรา เมื่อแยก การติดเชื้อก็พบว่า ในจำนวน 30 คนนี้นะครับ 20 คน เป็นการไปติดเชื้อจาก ภายนอกนะครับเช่นติดจาก กรุงเทพมหานคร แล้วก็ติดจากจังหวัดอื่นนะครับจำนวน 20 รายนะครับแล้วก็เป็นการมาติดในพื้นที่คือเมื่อเป็นแล้วทำให้ ญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดในครอบครัวนะครับติดอีกจำนวน 10 รายนะครับโดยเฉพาะในช่วง ระยะเวลา หลังๆนี้นะครับก็จะพบได้ว่าผู้ที่สัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อกำลังเริ่ม ป่วยด้วยโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นรวมแล้วตอนนี้ 30 รายนะครับแล้วก็ได้รับการรักษา หายแล้วเนี่ยจำนวน 10 ราย ยังอยู่ระหว่างการรักษา 20 รายนะครับอันนี้เป็นสถานการณ์ของจังหวัดสมุทรสงครามเรา สำหรับ เตียง ในการที่จะรับผู้ป่วยโควิดได้เนี่ยโดยศักยภาพของโรงพยาบาลของจังหวัดสมุทรสงคราม 3 แห่งนะครับรวมกันเนี่ยสามารถที่จะรับ ผู้ป่วยโควิดได้เนี่ยจำนวน 68 รายครับแต่อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ ทางศูนย์โควิด -19 จังหวัดสมุทรสงครามด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง โรงพยาบาลทั้ง 3 แห่งและก็ทาง สาธารณสุขนะครับได้มีการประชุมร่วมกันนะครับตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมการนะครับมีความพร้อมในเรื่องของโรงพยาบาลสนามไว้รองรับแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตาม จากการ ติดตามสถานการณ์แล้วก็ได้ประเมินแล้วเนี่ยก็พบว่า สถานการณ์ของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็ยังสามารถที่จะควบคุมการแพร่ระบาดได้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสงครามก็คือว่าด้วยสถานการณ์รอบใหม่นะครับโควิด -19 มีความรุนแรงกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความร่วมมือร่วมใจ ของพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามที่จะร่วมกันปฏิบัติให้เป็นไปตามมาตรการต่างๆโดยรอบนี้นะครับต้องเรียนว่า ถึงเวลาที่จะต้องมีการปฏิบัติกันอย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็ทำกันอย่างต่อเนื่องจริงจังเพื่อที่จะเซฟสมุทรสงครามของเรานะครับให้ปลอดภัยจากโควิด วันนี้ขอความร่วมมือในการที่จะ ปฏิบัติ2ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกก็คือการป้องกันตนเองอย่างเต็มที่นะครับ ประการแรกก็คือการปกป้องใบหน้านะครับ ก็คือว่าเราต้องระมัดระวัง ไม่ให้เชื้อโควิดเนี่ยเข้ามานะครับซึ่งช่องทางที่จะเข้าเนี่ยก็คือตาจมูกปากนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับไม่เผลอเอามือไปเช็ดหน้าเช็ดตานะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าการสวมแมส 100% นะครับทุกครั้งที่ออกจากเคหสถานขอให้ยึดถือปฏิบัติในการสวมแมส 100% 100% หมายความว่าทุกคนนะครับจะต้องยึดถือปฏิบัติอย่างจริงจังอย่างเข้มงวดนะครับ ประการที่2ก็คือการรักษาระยะห่าง อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ยังมีความสำคัญอยู่มากนะครับโดยเฉพาะเวลาสนทนากับผู้ที่เราพูดคุยด้วยนะครับจะต้องอยู่กันห่างๆนะครับแล้วก็ไม่ไปสัมผัสผู้อื่น แล้วก็เวลารับประทานอาหารก็ขอให้แยกรับประทานอาหารนะครับ ประการที่3ก็คือการล้างมือบ่อยๆไม่ว่าจะล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ก็ตามนะครับก็จะต้องปฏิบัติกันอย่างจริงจังนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานหรือสถานที่ต่างๆนะครับ ประการที่3ก็คือการไม่เข้าไปในที่เสี่ยง สถานที่เสี่ยงเนี่ยเช่นพื้นที่แพร่ระบาดตอนนี้เราทราบข่าวดีนะครับว่าพื้นที่หลายจังหวัดเป็นพื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดมากอันนี้ก็ไม่ควรเข้าไปโดยเด็ดขาดนะครับรวมไปถึงงานหรือกิจกรรมต่างๆที่มีการรวมคนนะครับอันนี้ก็ไม่ควรเข้าไปนะครับแล้วก็สถานที่ที่เป็นห้องแอร์เวลาจัดกิจกรรมต่างๆถ้างดหรือหลีกเลี่ยงได้เนี่ยก็ขอให้งดหรือหลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็ประการต่อมาก็คือเลี่ยงการสังสรรค์นะครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่า การพบปะสังสรรค์การพูดคุยกันการอยู่ร่วมกันนานๆก็จะทำให้มีโอกาสติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการที่จะป้องกันตนเองอย่างเต็มที่ก็มีอยู่ด้วยกัน5ประการก็คือปกป้องใบหน้า รักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆไม่เข้าไปในที่เสี่ยง เลี่ยงการพบปะสังสรรค์นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องขอความร่วมมือเพิ่มขึ้นมาเป็นพิเศษก็คือเป็นความรับผิดชอบต่อครอบครัวและสังคมนะครับสิ่งนี้เนี่ยสิ่งที่จะขอเน้นย้ำก็คือว่าประการแรก ก็คืองดทำตัวเสี่ยงนะครับต่อการที่จะนำโควิด -19 เข้ามาบ้านนะครับเพราะว่า รายที่ติดเชื้อ รายหลังๆนะครับก็จะพบได้ว่าเป็นการติดเชื้อจากบุคคลในครอบครัวไปสถานที่ต่างๆภายนอกแล้วก็มาติดเชื้อให้กับคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นประการนี้ถือว่ามีความสำคัญนะครับประการที่2ก็คือ งด การที่จะมีการจัดงานนะครับหรือจัดกิจกรรมที่มีการรวมคนเช่นกำหนดไว้ว่าจะจัดงานบวชจะจัดงานสมรสนะครับถ้าหากว่าเลื่อนได้ก็ขอให้เลื่อนนะครับเพราะว่าจะเป็นการที่ป้องกันได้เป็นอย่างดีนะครับประการที่3ก็คือว่าถ้าหากว่ามีความจำเป็นจะต้องจัดกิจกรรมหรือจัดงานเช่นงานศพไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับก็ขอให้ยึดถือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดของศูนย์จังหวัดนะครับรวมทั้งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับซึ่งมาตรการในการที่จะปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ในครั้งนี้เนี่ยรวมไปจนถึงนะครับสถานที่ต่างๆการประกอบกิจการต่างๆเช่น ร้านอาหารนะครับร้านค้าต่างๆนะครับตลาดนัดนะครับแล้วก็สถานที่ที่ให้บริการนะครับเพราะนั้นก็ขอให้ยึดถือปฏิบัติตามมาตรการเหล่านี้อย่างเคร่งครัดครับผมเชื่อว่า ด้วยความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงคราม เราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรอบนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่างยิ่งที่อยากจะเน้นย้ำกับพี่น้องประชาชนก็คือเรื่องของการสวมแมสนะครับก็ขอให้สวมแมส 100% ทุกครั้งที่ออกจากเคหสถานครับสวัสดีครับ